เออยิ่งกว่า
วันนี้เราจะทำการขยายครัวนะคะ
ยิ่งกว่าร้านอาหารยี่สิบเตา
<laughs> ไม่ใช่ขยายครัวขยายเตาก่อน
อันนี้ไมโครเวฟอ่า
อ่าเพิ่มเตาจ้า
อันนี้เพิ่มเตาจากเพิ่มเตา
แล้วจะรีโนเวทครัวด้วยนะคะเสีย ทีนี้จะต่อแก๊สใหม่เนี่ยต้องอาศัยมือโปรนะคะ
ใช่
นั่นก็คือ เสียเอของเรา
เสียเอนะฮะ
เอาแล้วลูกหลานไปไหนเมิดล่ะ
เออไปไหนหมดอ่ะ
ขุนไปไหน ขุนกับนาว
คุณ คุณเอ้ย เอ้ย
แม่ก็ไม่อยู่
ตรงไหนนะตรงไหนจะตรงไหน
เดี๋ยวนะ
ถือยังกับเบาเบา แต่จริงๆหนักมากนะสแตนเลสนะน่ะสแตนเลสสามศูนย์สี่
โอ้ยเขาก็ต้องหุ้มเนาะ ของออกจากร้านต้อง
ใหม่
ต้องสแนกันก่อน ไม่งั้นลูกค้าจะ complain
ใหม่แกะกล่องจ้าใหม่แกะกล่องใหม่อันนี้ไม่มีแล้ว
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเจีย เข้ากันไว้สำหรับไม่ให้
ไม่ให้สายมันแน่นใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยล็อกเงี้ย
ยกแก๊สมา
คิดว่าน่าจะอยู่ รัชนีอยู่
น่าจะฝั่งนี้ไหม
รัชนีเอามุมไหนเหมาะสุด
อ่าฝั่งทางนี้ดีกว่าค่ะเตาแก๊สอยู่ฝั่งขวาดีกว่าค่ะทางโน้นจะได้ตั้งเครื่องปรุงอะไรเลย
ตอนแรก จะเอาไอ้ที่ ว่าจะทำให้เป็นสนิมทำไมวะ
ไม่กิ๊ก
หนึ่งคลิป น่าจะแรงดี แรงไหม
ป่าต้มกันแบบสองนาทีเดือดเลยนะ หมายถึงอารมณ์นะเดือด <laughs> อุ้ยสวยอ่ะ
อืม
สวยเลย
สวย
ไฮโซมาก โอ้คล่องมาก
ทดลองเมนูแรกอะไรดี ผักหวาน อ่ะ ขอไขควงเลยครับ
โอ้ยถ้าบอกว่าอยู่ตรงนี้ก็หยิบได้แล
โอ้โห
โอ้อยู่ประมาณนี้นะครับ
้ว
โอ้อยู่ในถุงสมบัติอะถุงไอ้นี่เขาดีกว่า
เครื่องมือผมอยู่ทั่ว ว่าเครื่องมือผมจะไปอยู่ทั่ว
เราก็ยืนเฝ้าอยู่ตั้งนานเราก็เอ๊ะมันต้องอยู่นี่แหละแกไม่เอาไปไหนหรอก
เอาไปไหนหายไปเลย
เอาไปไหนแล้ว
ใครขโมยไปแล้ว หรือว่าไปว่างไว้ที่ไหนนะ
ช้อนต้นหน้ามาเจอ
เนี่ย
อันนี้อย่าลืม
อ่าได้แล้วซากุไร เขาเรียกไขควงนะซากุไรไขควง
ครับ
มีไหมมีแล้วเนาะ
มีกดแป๊กด้วยนะ
อันนี้เราไปตี
อืม
ไอ้เวลาเปิดนะคุณรัชนีอ่า
เฮ้ย
อืม
เดี๋ยวมาสอนวิธี
เราจะให้สื่อซ้าย
กดหัวปุ่มใช่ไหมกดปุ่ม
ใช่ครับเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวทำซ้าย
อ่า
เปิดแล้วก็ปึ๊ก
วันนี้ เอากี่เมตรอ่ะ
มันก็ดับ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยววัดไปวัดไปก่อน
อันนี้คือ safe safety ของเขา
แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่รู้ว่าจะว่างตรงไหนดี
ใช่ อันนี้
เดี๋ยวให้เขามาว่างไฟให้ได้ก่อน
ดี อันนี้อันนี้ซื้อมาใหม่เหรอคะ
เดี๋ยว
ซื้อ
ซื้อ
วัดไม่ถูก
ซื้อใหม่ครับก็ให้เขาจัดให้เลยก็แล้วกัน
safety มา
เดี๋ยว
ก็ดี
เพราะว่า
ยังไม่
มาก
จะได้
ว่าง
เพราะว่าของเรามีเด็กและคนแก่ก็จะได้ไม่ไม่นั่นเนาะ
safety
โอ้โหเขาสื่อซ้ายมา
เออเออหนีบมือ อืม อันนี้คือมุมอะไรคะ
อันนี้จะเป็นร้านส้มตำครับ มุมนี้จะเป็นร้านส้มตำนะฮะ เที่ยวกันอีกแล้ว
พ่อเขามีของใหม่ดูก่อนนี่มันมันยังนี่มันยังนี่
ไหนล่ะ
นี่ยังมาเบิ่งใกล้ๆ
ไปเบิ้งมีอย่างไรเนี่ยขั้วน่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไปเบิ้งไปเบิ้ง
โอ้พวกไปหาซื้อยังกระเบียดกระเต่าเอ้ย
แน่
มันนั่งมันแน่นมันเอ้า ก็มาตั้งทางนี้ละบ่เนี่ยโอ้ย ตู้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 เตาแก๊ส
ตุ๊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 
เป็นยังไง
เนี่ย
มีตุ๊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 เลยนะ
โอ้โห
มักบอจ้า มักบอ
มาอยู่
มุมนี่เนาะตาเนาะ
แต่ว่ามันแห่ง มันบาดอยู่แต่ว่ามันมันต้องเปลืองเงินนะเดี๋ยวนี้
เอากระซอยกันออกตัว
ดิ
อ่าซอยกันออกกับตาสิออกจากบาท
โอ้ ร้อยหนึ่ง
แม่ครัวจะได้ถนัด เพราะว่าเวลามีกิจกรรมโอ้โหไปรุมมนุนกัน
อืม
สามสี่คนอ่ะตอนนี้ แบ่งโซนกันเลยครับ
ค่ะ
ต่อไปจัดแข่งขัน นะฮะคนละเมนูก็ได้ทีละสี่คนอ่า
อันนี้สอง
เออ
อันนี้สอง
ข้างนี้สอง
อันนี้มีส้มตำเมนูตำอีกหนึ่งเป็นห้า
เออ เออห้าคน
<laughs>
รับสมัครแม่ครัว ห้าคนครับ
แม่ครัวถึงขั้นปั่นกันเลยนะคะ
ปั่นกลัวก้าง กลัว
ปั่นปลาแห้งค่ะ
กลัวก้าง เอาให้ละเอียดเลย
นี่เป็นเมนูแกงผักหวานนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้ ปลาย่าง แต่ทีนี้ปลาย่างของเรากลัวจะมีก้างเนาะ เราก็เลยปั่นเลยนะคะ
เรียบร้อยแล้วนะ
ไม่มีก้างแน่นะ
แม่ครัว ทำไมไม่มาเนี่ย
อ่าได้นะ ไม่มีก้างเลยจ้า มีแต่เนื้อจ้า
ละเอียดยิบอ่ะ
เอานี่แม่ครัว
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเอานั่นเหรอ
เตานี้โอ้โหอุตส่าห์ทำเตาใหม่ให้นี่นะ
ฮะ เดี๋ยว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 เอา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 ออกห่างจากนี้หน่อย
คืออะไร ห่าง
สายสั้นไปเหรอ
เออ
เอา
ไม่ไม่สั้นหรอก
ช่างเขาดูแล้วเขาบอกได้อยู่
เออ
ช่างสำลินน่ะ
ช่างสำลินช่างเอ
ไม่เชื่อเหรอ ทำไมไม่เชื่อช่างสำลินนะคะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหิ้วอย่างนั้นเดี๋ยวหัวเตาหัก เอาขึ้นไปไกลแท้
อ๋อ
เอาต้องห่างหน่อย
ทำไมอ่ะ
แก๊สไงแก๊สมันจะวิ่ง เวลาเราเปิดแก๊สมันวิ่ง
อืม
พี่โจ้เปิดแล้วเหรอน่ะ
นะ
ยัง
เอาทำไมมันอันนี้มันมีสองอันล่ะพี่โจ
แม่เขาตั้งเวลาเออ
อืม
ปั๊บอ่าดีแท้ไหม
ดี
โอ้โห
ดีแท้โอ้น้ำไหลแท้บ่หลายบ่หลาย
อืม อ่าเอาสูตรไผสูตรมัน
กลัวผักหวานสิสุกเนาะ โอ้ผักหวานตกง่ายเนาะ
เออ
พี่หนูมาถึงขำกัก ทำไมพี่หนูทำไม
เออ
ไม่เคยเห็นใช่ไหม
เออ
ขำกิ้งขำกิ้ง
เอาเป็นไง เวลามีกิจกรรมแม่ครัวมันเยอะจัด
เออตอนแรกล้างจานสองที่
เออ
เออ
นี่ครัวสองที่แล้ว เอาละ
เป็นไง
เป็นสี่หม้อแล้วนะพร้อมกันเลย
เป็นไง
เออ
ไม่ต้องทำ
ที่จะใส่เครื่องนะคะ
<laughs> แล้วเราทำทีเดียวสองเมนูหรือสี่เมนูดีคะ
อันนี้น้ำยาค่ะโขก
อันนี้น้ำยา
โขกเครื่องเอาไว้แล้ว
อ๋อ น้ำยาขนมจีนใส่ปลาทูใช่ไหมป้า
จ้ะใส่ปลาทูจ้ะ
อ๋อ
โขกเครื่องไว้แล้วแล้วเดี๋ยวพอมันเดือดแล้วเดี๋ยวจะปรุงน้ำปลาร้าแม่ทองนาค นะคะ ถ้าเราอยากให้มันแตกเราก็บี้นิดนึงแต่ถ้าไม่ให้แตกก็ให้มันเป็นอย่างนี้เวลาเราตักใส่ขนมจีนก็จะได้เป็นอย่างนี้ นะคะ
โขกแค่บุบๆเนาะ
จ้ะ
เออพอบุบๆมันมองเห็นเนาะ
ค่ะมันจะมองเห็น
มันมองเห็นเป็นชิ้นเป็นตอน
อืม
มันก็ได้อรรถรสในอารมณ์
งานขาไก่ก็มาค่ะ
จ้ะขาไก่ก็ต้มแล้วค่ะต้มแล้วก็ล้าง
ขาไก่นี่ออเดอร์ใคร
ต้มให้เปื่อยแล้วก็ล้างน้ำออกให้ยางยางมันออกก่อนแล้วก็ค่อยมาใส่จ้ะ
ออเดอร์ยายทองนาคเหรอ
ของโปรดของคุณยายทั้งนั้นเลยทั้งแกงผักหวานทั้งต้มขาไก่ น้ำยาขาไก่
อันนี้ต้มเปื่อยแล้วเนี่ย
วันก่อนได้กินฝีมือ ลูกสาวคนรองไปนะคะ วันนี้ได้กินฝีมือลูกสาวคนโต
<laughs> รอให้เดือดจ้ะแป๊บหนึ่งนะคะ
โอ้ชีวิตดีขึ้นเลย ตั้งแต่มีครัวอยู่ตรงนี้ชีวิตดีขึ้นเลยค่ะเราได้อยู่นอกครัวนะคะแล้วก็แม่แม่แม่ครัวก็สวยด้วยนะเพราะว่าได้ถ่ายเต็มหน้า เพราะปกติจะเห็นแต่ติ่งหูแม่ครัวเพชรนะคะ
ลูกชิ้นจ้ะ เนี่ยค่ะ
ปิ่มแล้วค่ะปิ่มแล้วค่ะ
เนี่ยค่ะสวยๆหน้าปลาร้าแม่ทองนาคจ้าใส่น้ำยาจ้า
น้ำปลาร้าแม่ทองนาค โหถ้าเขย่าเซ็กซี่มาก
สามช้อนนะคะ รับชิมไหมคะ
อืมหอมเลยใส่น้ำปลาร้าเข้าไปแล้วหอม
หอมเลยใส่น้ำปลาร้าแล้วหอมเลยงามมาก ผักชีลาวน้ำยาลาวต้องใส่ต้นหอมจ้ะ
โรย
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นอันเสร็จพิธีจ้า ใส่ผัก
อ่าผักหวานลงหม้อ
ใส่ผักหวานค่ะเครื่องตำแล้วเรียบร้อยเราใส่ไปในหม้อแล้ว
คือแกงลาวธรรมดาเลยไหมป้า
แกงลาวจากแกงลาว ธรรมดาธรรมดาเลยล่ะ ถ้าเรามีมดแดงใส่ไข่มดแดงอร่อยม
โอ้ย
มีไหมไข่มดแดง
ากๆไม่มี
ไปหามดแดงไหมเรา คุณ ไปหามดแดงไป
มันไม่มีล็อก
ไม่มีไข่ก็เอาตัวมันมา
เอาไข่ไก่แทนได้ไหม ใหญ่กว่าไข่มดแดงเยอะ แกงผักหวานนะคะเป็นผักหวานป่าค่ะ
อันนี้ผักหวานของแท้
ปลาย่างเอาไปป่นนะคะโดยการปั่น
เพราะกลัวก้างไง
เนี่ยยิ่งหอมเลย อ๋อแบบนี้ก็ได้นะ
ได้ได้
ว้าว อู
โรยลงไปเลย
้
เอาหมดไหมหรือว่าจะไว้ทำ
หมดเลยหมดเลยโอ้ไม่ทำน้ำพริกเหรอ
ไว้ทำ
อืมได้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 
มันยังมีอีกไม่ใช่เหรอ
พอแล้วพอแล้ว
เพชรได้บดหมดยังปลาปลาป่น
ฮะ มี
เอาหมดเลย
หมดใช่ไหม
เออเดี๋ยวค่อยบดใหม่ถ้าจะทำน้ำพริกอ่ะเออนัวนัว
จะได้แม่ก็จะได้ซดน้ำแล้ว
โอ้
ใช
ได้
่
ได้แคลเซียมเนาะ
อืม
เอออย่างนี้ก็ดีเนาะ ไม่ต้อง
อ่ะ
ก็ดี
เคี้ยวชอบ อ่าเครื่องแกงก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกตำ
น้ำปลาร้าใส่ยังน้ำปลาร้า
ค่ะหอมแดงจ้ะยังค่ะแป๊บหนึ่งรอให้เดือดเดือดแล้วก็ใส่
โอ้ลืมไม่ได้นะน้ำปลาร้าลืมไม่ได้นะ
เดือดเสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าแล้วก็จบเลย
อื มอ๋อเดือดแล้วค่อยใส่น้ำปลาร้าเหรอเอ้าทำไมอย่างนั้นล่ะ
จ้ะจ้ะ ก็ผักใส่ผักก่อนผักยังไม่สุก
อืม
รอแป๊บหนึ่ง
เออ
นี่โหระพา
เต้
อืม แต่พี่วางไว้ข้างๆกันนี่ไงใบมังลักที่มาจากกรุงเทพอ่ะ
เอา แล้วแม่ครัวเพชรทำอะไรเนี่ย
จะทำน้ำจิ้ม
ทำน้ำจิ้มจิ้มกับอะไรอ่ะ
จิ้มอะไรอ่ะ
จิ้มไก่ไก่
จิ้มไก่อ๋อ
ไก่ที่พี่จะซื้อมา
ไก่ต้มน้ำปลา
อ๋อ
เออ
โอ้ยเอาทองที่ไหนกินวันนี้
ท้องนี่แหละคอยดู
ฮะ
นี่นะ
ป้ามันล้นล้นป้าล้น
อ๋อสุกแล้วก็พอจ้ะโอเคอู้งามไหมงามไหมงามไหม
ปิดได้เลย
งามมากงามมากงามมาก
อืม
เรียกว่า ไม่ต้องรอกันเลยนะคะ เรามีสี่เตา
เออนะทางโน้นเป็นไง
ฉลอง
สี่เตาเลยเป็นไง
น้ำปลาร้าแม่ทองนาคนะคะ
พี่นุบอกว่าเพิ่งเคยเห็นบ้านนี้แหละสี่เตา อย่างกับร้านอาหารเลย
เดี๋ยวแม่ทิพย์แม่ปิ๊กดูคลิปแล้วก็จะได้สบายใจว่า
อืม เออตอนนี้ไม่ต้องรอคิวกันแล้วนะฮะบรรดาแม่ครัวทั้งหลายครับ
เดี๋ยวเราจะมาเจอกัน
ให้คิดเมนูมาเลยนะฮะ
ใช่ปลายเดือนมีนาเรามาเจอกันนะจ๊ะแม่ปิ๊กแม่ทิพย์จองเออจองจองจะแบบด้านในด้านนอกได้หมด
อืม
โอเค
เลย เป็นอันเรียบร้อยนะคะชิม พ่อใหญ่โจชิม
ไหน ไหนขอเบิ่งซ่อนแน่ขอซ่อนแน่
ชิมน้ำยาด้วยนะพี่โจ้ชิมเลย
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
น้ำยงน้ำยาก็ชิมได้ชิมเลย
ดูมุมช้อนมุมแก้วของเรานะคะ
ขอชิมหน่อยสิ
ปรับภูมิทัศน์เล็กน้อยเพื่อความสะดวกในการใช้งาน
เออ
ผักหวาน
อืมพอดีเลย
อืมจิ้มน้ำยาด้วย
หอม
อร่อยไหม
หอม
หอม
หอมผัก
ผมว่า
ปลาย่าง
หวาน
มันมันก็โอเคแล้วนะ
หอมปลาย่างใช่ไหม
อาจจะ อาจจะไม่ได้เข้มข้นมากนะครับแต่ว่าก็ดีแล้วล่ะเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องกินเค็มมากเนาะ
ถ้าอยากเข้มข้นก็ต้องน้ำปลาร้าลงไปแต่ว่าหนูว่าพอเนาะ
อืม
น้ำน้ำปลาร้าสักช้อนหนึ่งก็ยังได้อยู่
ได้อยู่ใช่ไหม
สักทัพพีหนึ่งก็ได้อยู่
เพราะว่า
น้ำเยอะ
เครื่องปรุงยังไม่ได้ใส่อะไรไงเพราะว่า
ผมว่าไม่ต้องแทบไม่ต้องใส่อะไรเลยล่ะ
พี่ว่าเห็นว่าจะรอน้ำปลาร้าอย่างเดียว
จะใส่อะไรอีกอ่ะเจ๊จะใส่อะไร
ก็ คุณรัฐบอกให้ใส่
ปลาปลาหมายว่าถ้าไม่ใส่น้ำปลาร้าใส่อะไร
อ๋อก็ใส่เกลือไง
เกลือ
โอ้งั้นงั้นเอาเกลือ
เกลือรสดีอะไรอย่างเงี้ยไง
เออ
ไม่ต้อง
งั้นเอาเกลือ
อ่าไม่ต้องเอาเกลือเหรอ
ดีไหม
ไม่เอาน้ำปลาร้า
เอาน้ำปลาร้าเลยงั้นน่ะถ้าน้ำปลาร้าใส่สักช้อนหนึ่งอ่ะ
อ่าได้
ช้อนเดียว ปึ๊บนั่นแหละครับพอดีเลย
โอเค อืม
ไม่ต้องใส่อย่างอื่น
แล้วก็ไม่ต้องไปใส่อย่างอื่นแล้วอร่อยแล้ว
ใช่ก็ไม่ใส่แล้วไง
ชิมอีกรอบก็ได้ค่ะตักตักทัพพีใส่ให้เขาหน่อย
อ่าอ่า
ผมสองมือสองไม้นะฮะ
<laughs> เป็นเชล
เป็นเชล
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยคุณลูกค้า
อุ้ยอุ้ย ได้กลิ่นผักหวานแน่เลย
คุณลูกค้าได้กินผักหวานบอ
ได้กลิ่นผักหวานแน่เลย รอตั้งแต่เช้าแล้ว
ยังไงเนี่ย
โอเคละ
ยืดแล้วอ่าเอาชิมตัวนี้
อันนี้นะ
อืม คนลงข้างล่างก่อนอ่าลงข้างล่างนิดนึง
น้ำยาขนมจีน
คนจะชิมต้องมายืนตรงนี้
โอเค
เรียบร้อยหมดทุกอย่าง
แซ่บ
แซ่บทั้งสองอย่าง
อ่า
เอาเรียบร้อย
ขาดไหม
เรียบร้อยอร่อย
ขาดอะไรไหม
ผ่าน
ไม่ขาดแล้วอร่อย
ตักให้ลูกค้าด้วยนะลูกค้ามารอแล้วแกงผักหวาน
โอ้โห สุดยอดสุดยอด
อาจารย์ถลุยพังค้างเดิม เอาถั่วไหมอาจารย์มีเม็ดถั่วนะ
ได้ครับจะได้
เอาเนาะ
มันจะได้ขึ้นร้าน
โอเคเดี๋ยวไปเอาเม็ดถั่วให้ค่ะ แป๊บเดียวสะอาดเกลี้ยงเลย เมล็ดถั่วก็มาค่ะ ทีนี้มันจะเลื้อยยังไงเหรอ
เดี๋ยวมันก็เลยขึ้นแล้วก็ปลูกตาม
อ๋อตามเสามันเลยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับมันจะเลยขึ้น
หยอดเลยเนาะ
หยอดเดี๋ยวเดี๋ยวผมขุดก่อนก็ได้ครับพี่รัต
มันจะมีร่องเดิมของมันอยู่
นะดินมันจะแข็งหน่อย
หลายอยู่มีสองห่อใหญ่ๆ ขุดไอ เอาให้รดน้ำก่อนไหม
เอาเอาน้ำราดหน่อยไหมพี่
ลาดเลาะไปเรื่อยๆเลย ช่ำๆเลย อ้ายนี้มาขายข้าวหลามย่ำบุญ ซอยอุดหนุนในลาบังข้าวหลาม
น้องก็ขายแตงโมลูกงามงามจับดูตามสบายไอเลือกเอา
ข้าวหลามอ้ายใหญ่เงาเฮาแขน
ป๊าด
ใหญ่สำแขนของอ้ายแซบกว่าเขา บังกำลังพอดีเด้อเจ้าเก่า รับรองแซบกว่าเขาทั้งยาวใหญ่
เอาไว้ไว้เรเข้ามาจะแตงโม ลูกโตโตแดงใจวายหวานเด้อพี่